ครับ วันนี้ก็ นะครับจะมาดักกุ้ง นะครับเป็น มุ้งนะครับดักกุ้งนะครับ แล้วก็มี เหยื่อนะครับ เป็น รำ คั่วนะครับ สูตรนี้ก็สูตรก็ได้มาจาก เพื่อนๆนะครับ ที่ลงไว้ใน YouTube เนี่ยครับ แต่ว่าเป็นตัวนี้ใช้ ปลาร้านะครับ คือผม ผสมลงไปแล้วนะครับ คั่วแล้วก็ ผสมกับหัวอาหารแล้วก็ มีปลาร้าด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น มุ้งนะครับ เขาเรียกว่ามุ้งดักกุ้งนะครับ แล้วก็ไม่ยังไม่เคยดักครับ วันนี้เป็นวันแรก นะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยว นวดให้เข้ากันก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็ เป็นการ เอา ผ้าเขียวนะครับตัวนี้มา ห่อไว้นะครับ ก็ทำ ปั้นน่าจะประมาณก้อนเท่านี้แหละครับ ก็ปั้นๆลองดูก่อนครับ ไม่เคยดักนะครับเพิ่งครั้งแรก ก็ต้องลองดูก่อน เป็น รำ เป็นรำรำอ่อนนะครับ รำอ่อนผสมรำแก่นี่แหละ นะครับแล้วก็เอามาคั่วนะครับ แล้วก็เอา ปลาร้าครับ ปลาร้ามาคลุกแล้วก็ใส่ มีหัวอาหารปลาดุก ก็จะห่ออย่างนี้ครับ นี่ครับ เวลาโดนน้ำไปมันจะได้ไม่ ละลายหมดก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะกางตัวนี้ก่อน ก็ ก็ดึงอย่างนี้ครับ เข้าให้ เอาตัวนี้เข้าไปก่อนเลย ไว้ข้างในนะครับ กลิ้ง พอตอนดักเอานี้ไว้ตรงกลางแล้วก็ เขาบอกว่ามีสูตร เอาตัวนี้ครับ มากด ใส่ไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทาทาข้างหน้า เดี๋ยวสองอันก่อนครับ ติดอะไร ติดอะไร ตัวไหน ตัวตัวนี้ แล้วก็ปัด นะครับนี่คือ ไม้นะครับที่เราจะลงไปใส่ มันย้อนแสงนะครับไม่รู้ชัดหรือเปล่า ครับเดี๋ยวลงไป วางไว้ก่อนครับ ลึกแค่ไหน ลึกมาก ไปตรงนี้ดีกว่า เอากระเป๋าเข้ามาด้วยคนผมมาแล้ว มาทางนี้ต่อ โอ้โหรอย
อะไรพ่อ
รอยวัวควายลงมาตรงนี้ครับ เหยียบทางท่อนเล็กนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยปลาอุ้ยกบอุ้ยเต็มเลย
ถ่ายมา
มันย้อนแสงอะ
ปลามาแล้ว ถ่ายไหม สุดท้ายแล้วครับตัวนี้ สุดท้ายแล้ว ไม้เสียบไปหน่อย เดี๋ยวมันจม เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วครับมาย้อนแสง นี่ก็เป็นไม้ครับเป็นบรรยากาศ นะครับ เป็นคลอง เป็นห้วยเป็น ห้วยเอ่อ นะครับที่ชาวบ้าน ใช้ หาอยู่หากินนะครับแถวๆนี้ ครับวันนี้ก็ ก็คงจะกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นนะครับว่าจะได้ไหม จะมี กุ้งมีกุ้ง ให้พอได้ไหมครับครับวันนี้ก็เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้ครับ ครับวันนี้ก็ เดี๋ยวมา กู้นะครับไอ้ มุ้งดักกุ้งนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ วันนี้ ก็มาคนเดียวครับพอดี ตากล้อง เมื่อวานไม่ได้มาด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวไปดูครับ อันนี้อันแรกนะครับ ลุ้นมันจะมีเข้าหรือเปล่านะ ไม่มีเลยครับ โอ้ย มีปลาแค่สองสามตัวเอง ไม่มีครับไม่มี ที่สอง ที่สาม ไม่มีเข้าเลย ไม่มีครับไม่มี ตัวที่สี่ครับ ลำบากหน่อยลูกสาวไม่ได้มาด้วยวันนี้ ตากล้องไม่ได้มาด้วย ไม่มีครับ โอ้ มีแต่ปลิงเข้าไป สุดท้ายแล้วครับ เออครับ สรุปแล้วก็ ไม่เข้านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นกับ เหยื่อเป็นกับ หัวอาหารหรือว่าเป็นกับ ไม่มีกุ้งนะครับแต่ว่า กุ้งนะมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าน่าจะ หัวอาหาร หรือเหยื่อไม่ ไม่ดีครับ ครับก็ คงจะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยว คลิป โอกาสหน้าครับเดี๋ยวทำคลิปใหม่ ลองเปลี่ยนดู อ่า เหยื่อนะครับ บางทีเหยื่อสูตรนี้อาจจะ กุ้งอาจจะไม่ชอบนะครับอาจจะไม่ดีนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อดู ครับก็จะกลับบ้านแล้วครับผม สรุป ได้แค่นี้ครับ ห้าผืน พรุ่งนี้ก็คงจะลองเปลี่ยน เหยื่อแล้วก็ เปลี่ยนหมายดูครับ ครับก็คงจะ ไม่มีอะไรครับก็มีแค่นี้ครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามสำหรับการรับชม สำหรับคลิปนี้วันนี้คลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ